ชายผู้สูญเสียภรรยา ชายผู้สูญเสียรถสุดรัก ชายผู้สูญเสียสุนัขที่ภรรยาทิ้งไว้ก่อนตาย ชายผู้โค่นแก๊งเจ้าพ่อมาเฟีย วีโก้ ชายผู้ฆ่าคน3คนด้วยดินสอ1แท่ง ชายผู้สังหารสมาชิกสภาสูง ซานติโน ชายผู้ปลิดชีพคนไปถึง 286 คน ชายผู้เป็นที่กล่าวขานว่าคือบาบายาก้าบูกี้แมน ชายคนนั้นก็คือจอห์นวิก เรื่องราวของจอห์นวิก ชายที่เอาตัวรอดจากนักฆ่าและการตามล่าจากสภาสูงมาได้ โดยเขาได้ค้นพบว่าหนทางรอดเดียวที่จะทำให้ชีวิตเขากลับเป็นอิสระอีกครั้ง นั่นก็คือการต้องกลับมาเผชิญหน้ากับชะตากรรม ที่มีเป้าหมายเดียวก็คือการล้างโคตรโค่นสภาสูง และครั้งนี้จอห์นวิกต้องรับมือกับศัตรูสมาชิกสภาสูงคนใหม่ อย่างมากีแวชอง เดอกามง ผู้ที่จะพร้อมเปลี่ยนมิตรให้กลายเป็นศัตรู เปลี่ยนลมหายใจให้กลายเป็นร่างไร้วิญญาณ การต่อสู้ของจอห์นวิกในครั้งนี้ จะสามารถจัดการพวกมันได้ทั้งหมดหรือไม่ หรือจะถึงเวลาแล้วที่จะเป็นการปิดตำนานจอห์นวิกแรงกว่านรก
You ready, John?
Yeah.
ความรู้สึกหลังดูอย่างไม่สปอย ประเด็นที่ 1 นักแสดง สิ่งที่ดีงามอย่างยิ่งของภาพยนตร์จอห์นวิกนั่นก็คือ ยังคงได้นักแสดงมากความสามารถอย่างคีอานูรีฟมารับบทเป็นจอห์นวิกเช่นเคย เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่ทุ่มเทให้กับบทบาทสุดๆ ที่จะต้องใช้ความสามารถศิลปะป้องกันตัว ยูโด จูจิตสึ และไม่ว่าจะเป็นการเล่นฉากแอคชั่นเองถึง 90% เรียนขับ drift รถหลายเดือน เพื่อขับรถแสดงเองในภาพยนตร์ ถือว่าเป็นการแสดงที่พูดน้อยแต่จัดเต็ม และในภาคนี้ก็ยังได้นักแสดงมากคิวบูมาสมทบนั่นก็คือ ดอนนี่เยน มารับบทเป็นเคน ชายตาบอด เพื่อนเก่าของจอห์นวิก ที่ได้รับคำสั่งที่ไม่สามารถปฏิเสธได้จากสภาสูงให้มากำจัดจอห์นวิก เรียกได้ว่าการแสดงของดอนนี่เยนสุดยอดมาก เพราะต้องถ่ายทอดการต่อสู้ในมุมมองของคนตาบอด ถือว่าสามารถเล่นฉากแอคชั่นได้อย่างมีเสน่ห์สุดๆ
You and I left a good life behind a long time ago, my friend.
ประเด็นที่ 2 ฉากต่อสู้ เป็นประเด็นที่ไม่พูดไม่ได้ เพราะจุดเด่นภาพยนตร์แฟรนไชส์จอห์นวิกก็คือฉากต่อสู้ที่ถูกสร้างสรรค์ออกมาได้อย่างดีเยี่ยม พร้อมกับถูกพัฒนายกระดับการต่อสู้ให้อลังการขึ้นในทุกๆภาค เรียกว่ายิ่งดูยิ่งมัน และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบในฉากการต่อสู้ของภาพยนตร์จอห์นวิกนั่นก็คือเป็นฉากการต่อสู้ที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นไปได้ ไม่ได้มีฉากต่อสู้ที่เวอร์จนเกินไป แต่กลับมีฉากต่อสู้ศิลปะการต่อสู้ที่สมจริงมากกว่า พร้อมกับเต็มไปด้วยการเล่นจริงของนักแสดงสตันท์เรียกได้ว่าสมกับคำล่ำลือ เป็นภาพยนตร์แอคชั่นที่ดีที่สุดในยุคสมัยนี้จริงๆ
Under the old laws, only one can survive. Failure to meet at sunrise will result in execution.
ประเด็นที่ 3 เนื้อเรื่องต้องยอมรับว่าในด้านเนื้อเรื่องของภาพยนตร์แฟรนไชส์จอห์นวิกไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรที่ซับซ้อนมากมายมาตั้งแต่ภาคแรกแล้ว เพราะเนื้อเรื่องไม่ใช่สิ่งที่แฟนจอห์นวิกต้องการ แต่ทุกคนต้องการฉากแอคชั่นมันๆ นั่นจึงทำให้เนื้อเรื่องถูกเขียนมาเพื่อสร้างฉากต่อสู้มากมายถึง 169 นาที หรือ 2 ชั่วโมง 49 นาที แต่อย่างไรก็ตามเนื้อเรื่องของจอห์นวิกก็ถือว่าทำออกมาได้อย่างดี เพราะด้วยความที่มีการออกแบบโครงสร้างจักรวาลจอห์นวิกได้อย่างน่าสนใจ ทั้งสภาสูง โรงแรมคอนติเนนทัล นั่นเลยทำให้การดำเนินเรื่องยังสามารถทำให้เราสนุกไปกับภาพยนตร์ได้ อีกอย่างที่ผมชอบคือการพัฒนาของตัวละครจอห์นวิกที่มีเนื้อเรื่องที่พัฒนาขึ้น ดูแล้วเราเข้าใจกับตัวละครว่ารู้สึกอย่างไร จนอยากเอาใจช่วยให้ตัวละครผ่านพ้นไปได้ เพราะในภาคนี้เราจะได้เห็นจอห์นวิกมีความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในความรู้สึกส่วนตัว คิดว่าตัวภาพยนตร์และตัวละครต่างๆ ยังมีเสน่ห์อีกมากมายที่ยังไม่ได้ถูกเล่าออกมา ดังนั้นในอนาคตผมก็หวังว่าเราจะได้เห็นบทบาทเพิ่มเติมของจอห์นวิกมากยิ่งขึ้น
Saying goodbyes?
Saying hello.
You think your wife can hear you?
No.
Then why bother?
Maybe I'm wrong.
You're going to die.
Maybe not.
สรุปถือว่าเป็นหนังที่เนื้อเรื่องไม่ได้หวือหวามากมาย แต่กลับเต็มไปด้วยบทการพัฒนาของตัวละครได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมกับเต็มไปด้วยนักแสดงมากฝีมือ ที่ทุ่มเทให้กับบทภาพยนตร์ และฉากแอคชั่นสุดดีงาม โคตรมันสมจริงไม่เวอร์จนเกินไป สมกับคำล่ำลือหนังแอคชั่นที่ดีที่สุดในยุคนี้ ดังนั้นสำหรับภาพยนตร์ John Wick Chapter 4 แรงกว่านรก ผมขอให้ที่ 7 เต็ม 10 ครับ อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของผมที่มีต่อภาพยนตร์เรื่องนี้ คนอื่นๆดูและอาจจะชอบหรือไม่ชอบแตกต่างกันออกไปได้ เพราะแต่ละคนก็มีความคิดเห็นรสนิยมเป็นของตัวเอง ย่อมไม่เหมือนกันและกัน หากคุณคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และทั้งหมดนี่ก็คือ John Wick Chapter 4 แรงกว่านรก